ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 502 เสียงดังสนั่นกึกก้องคับฟ้าเราเซียนหลายพันคนที่ถูกผลักดันออกไปต่างก็ส่งเสียงโหยหวนพวกเขามองไปยังท้องฟ้าด้วยท่าทีตกตะลึงและหมดคำพูด ก้อนเมฆทันสวรรค์ค่อยๆหายไป ซางจิงหยุนราวกับไม่ค่อยพอใจ ขออภัยขออภัยข้าไม่ได้กลายเป็นทันสวรรค์มานานจึงทำเกินไปหน่อยเสียดายที่เขาบ่มเพาะมาจนถึงขั้นตัดวิญญาณระดับปลายแต่ไร้ค่าเกินกว่าจะทำให้เกิดจิตวิญญาณสายฟ้า ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกหลายแห่งในโลก7 ล้านการถือกำเนิดของจิตวิญญาณสายฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายอันดับต่อไปมาจัดการกับคู่มาใหม่เหล่านี้กันดีกว่าเซียนนามว่าโจสะบัดมือก้อนเมฆทันสวรรค์ขัดขวางสายตาจากนั้นเขาก็มองวังหลินและพรรคพวก ไม่ใช่แค่เขามีเซียนขั้นมายาหยินนั่งหลับตาอยู่ เป็นเซียน4คนรวมกับซางจิงหยุนเข้าล้อมรอบกลุ่มวังหลินพวกเจ้าคนมาใหม่ทั้งหมดเริ่มโกรธเราไม่มีความแค้นกับพวกเจ้าเลยนี่หมายความว่าอะไร เรามาจากเผ่าเดียวกันเจ้ากำลังจะทำอะไรกันแน่ ลงมือ เซียนชื่อโจเผยท่าทีเยาะเย้ยสองแขนเคลื่อนไหว เขาไม่ได้โจมตีวังหลินแต่เป็นอีก2คน อีก3คนโจมตีในเวลาเดียวกัน พวกเขาทั้งหมดต่างเป็นเซียนขั้นเทวะระดับกลางร่วมมือกันหลายครั้งเริ่มการล่าสังหารทันที เสียงกรีดร้องกระดังเซียนชื่อโจโหดเทียมยิ่งเขาเลือก2คนที่เพิ่งบรรลุขั้นแปลงวิญญาณคนทั้งสองไม่อาจต้านทานได้และตายเลือดเนื้อสาดกระจายกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งคนที่โจมตีหวังหลินเป็นซางจิงหยุนที่ดูท่าทีอ่อนโยนเขาดูเหมือนยังไม่ได้กลับคืนจากการเป็นทันสวรรค์ในแววตาเต็มไปด้วยการดูถูกฝ่ามือสร้างผนึก และสร้างสายฟ้าคล้ายกับทันสวรรค์เจ้ามดแมลงระดับต่ำส่งจิตวิญญาณสายฟ้าเจ้ามาและตายไปซะท่าทีเขาบิดเบี้ยวและพุ่งหาวังหลิน วังหลินมีท่าทีสงบและยื่นมือขวาออกไป สีหน้าท่าทีบิดเบี้ยวซางจิงหยุนก็พังทลาย แววตาเต็มด้วยความไม่อยากเชื่อร่างกายแข็งค้างราวกับถูกมือยักษ์โอบรัดเอาไว้เจ้า มองวังหลินด้วยความหวาดกลัวก่อนจะทันได้พูดอะไร แรงกระแทกสายหนึ่งพุ่งเข้าไปในร่างกายเสียงกรีดร้องโหยหวนเข้าสู่เซียนรอบด้าน แกล้งเป็นเต๋าสวรรค์ส่งทันสวรรค์ให้กับคนอื่น แต่ตอนนี้ข้าคือเต๋าสวรรค์ของเจ้า ข้าคือทันสวรรค์ของเจ้า เขาเริ่มบีบแรงขึ้นเลือดเนื้อซางจิงหยุนก็แตกสลายกลายเป็นเศษซากดังเช่นชายชรา ร่างกายเขาพังทลายดวงวิญญาณก็ถูกทำลาย การเปลี่ยนแปลงนี้สั่นสะเทือนจิตใจเซียนรอบๆโดยเฉพาะเซียนอีก3คนที่เป็นพวกเดียวกันกับซางจิงหยุนพวกเขาเพิ่งฆ่าคนมาใหม่ทั้งหมดไปและริบของทั้งหมดจากอัคระเผ่าเสียงกรีดร้องของซางจิงหยุนและคำพูดไม่แยแสของวังหลินทำให้ดวงตาแต่ละคนหวาดกลัวซางจิงหยุนคิดว่าตอนแกะมาแต่สิ่งที่จ่ายไปคือความตายที่บอกเขาว่าวังหลินไม่ใช่แกะแต่เป็นหมาป่าดุร้ายจากดินแดนชั้นใน เซียนขั้นมายาหยินก็ลืมตาเต็มด้วยความไม่อยากเชื่อ ร่างกายก็สั่น ตอนที่หวังหลินสังหารเขาสัมผัสได้ชัดเจนถึงพลังอำนาจของหวังหลินจนแทบหายใจไม่ออกเขาไม่อาจต้านทานพลังอำนาจอันทรงพลังนี้ได้ ศีรษะก็ด้านชาเกิดขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นพยายามหลบหนีโดยไม่ลังเลทว่าฝ่าเท้าก็สั่นเทาเมื่อสายตาของหวังหลินกวาดผ่านมาหาความคิดเริ่มสั่นสะท้านเหมือนสายฟ้าโจมตีหัวใจและกากโลหิตใครอนุญาตให้เจ้าหนี หวังหลินนั้นพูดออกมาประโยคเดียวทำให้วิญญาณเซียนขั้นมายาหยินถึงกับสั่นเทาเขากักเลือดอีกครั้งและไม่กล้าหนี ในเวลาเดียวกันเซียนขั้นเทวะ3คนรวมถึงเซียนชื่อโจต่างก็สั่นเทาและถอยอย่างบ้าคลั่งพวกเขากำลังออกไปจากที่นี่ด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือดวงตาสีแดงและสายฟ้าสีแดง ขอบเขตหวีส่วนใหญ่อยู่ในร่างดั้งเดิมของหวังหลิน และมีแค่ส่วนน้อยที่ติดตามมากับสัมผัสวิญญาณแต่นี่ ก็เหมือนกับทันสวรรค์ ในเมื่อข้าเป็นทันสวรรค์ข้าจะใช้ทันสวรรค์ทำลายพวกเจ้าทั้งหมด แสงสีแดงพุ่งไปหาเซียนคนหนึ่งดวงตาอีกฝ่ายเต็มด้วยสีแดง และพริบตาเดียวทะลวงผ่านร่างกายทำลายทุกอย่างร่างกายแตกสลายเหมือนชายชราที่ตายเนื่องจากทันสวรรค์คิดว่าตัวเองเป็นเต่าสวรรค์ช่างไร้สาระหากเจ้าเป็นเต่าสวรรค์เช่นนั้นข้าก็เป็นทันสวรรค์ที่ถอนรากถอนโคนสวงสวรรค์ให้สิ้น สายฟ้าสีแดงแทงทะลุผ่านเซียนคนแรก พุ่งหาเซียนคนที่สองดวงตาฝ่ายเต็มด้วยความหวาดกลัวและตีใส่อักขระกลางหน้าผากนำสมบัติทั้งหมดออกมาเขาเลือกจะทำลายตัวเองอย่างไรก็ตามแม้แต่ปรมาจารย์โจเทียนยังไม่อาจทำลายตัวเองต่อหน้าวังหลินได้นับประสาอะไรกับเซียนขั้นเทวะตัวเล็กๆพวกนี้วินาทีที่นำสมบัติออกมา ทั้งหมด แตกสลายเบื้องหน้าสายฟ้าขอบเขตหวีแม้กระทั่งร่างกายที่กำลังจะระเบิดพอสายฟ้าแดงปะทะใส่ราวกับเปลวเพลิงโดนน้ำจนมอดดับ ร่างกายสั่นเทาโลหิตไหลออกมาจากรูขุมขน ร่างกายถูกทำลายดวงวิญญาณดั้งเดิมแตกกระจายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาสังหารคนพวกนี้ไม่ทำให้วังหลินเปลืองแรงเลยแม้แต่น้อย เป็นแค่เซียนขั้นเทวะกล้าเทียบตัวเองกับเต๋าสวรรค์ นี่จะเป็นต้นตอของจุดจบแห่งเผ่าสายฟ้ากระจาย วังหลินหันกลับมามองเซียนขั้นมายาหยินเขากระทั่งไม่มองเซียนขั้นเทวะที่ชื่อโจที่โดนขอบเขตหวีทำลาย ถึงตาเจ้าแล้ว ขอบเขตหวีที่ฆ่าเซียนไป3คน ก็หันกลับมาเข้าสู่ร่างเซียนขั้นมายาหยิน ดวงวิญญาณแตกดับทว่าร่างกายไม่ได้ถูกทำลายและฟุบลงกับพื้นอย่างไรก็ตามอัคระเผ่าถูกวังหลินช่วงชิงไป เซียนหลายพันคนตกอยู่ในความโศกเศร้าทันทีที่เห็นฉากเหตุการณ์ไม่มีลืมร่างหนึ่งนั้นเปล่งปานสวรรค์ ร่างของทวยเทพเทพตนนั้นยืนอยู่ภายในก้อนเมฆทันสวรรค์ราวกับม่านถูกยกออกและปานสวรรค์รอบๆร่างหายไปเป็นร่างศพที่ไม่ใช่เทพแต่เป็นเซียน กลางหน้าผากร่างศพมีอักขระสีโลหิต ร่างศพตกลงมาดวงตาเต็มด้วยความหวาดกลัว วังหลินก้าวจากก้อนเมฆมองดูเหล่าคน นั่นคือเทพของพวกเจ้า จากนั้นเขาก็หายไปจากโลกทว่าร่างเขาประทับอยู่ในใจเซียนเหล่านั้นไม่มีวันลืมแม้วังหลินจะจากไปนานแล้วแต่พวกเขายังตกใจอยู่วันนี้พวกเขาไม่เพียงแค่เห็นบรรพชนตัวเองถูกทันสวรรค์ทำลายแต่ยังเห็นร่างของทวยเทพตกลงมาพวกเขายังเห็นคนที่ทรงพลังมากพอจะฆ่าเทพและได้ยินคำพูดที่เต็มด้วยการเยาะเย้ย แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็ยังเต็มด้วยความไม่ชอบใจ เซียนเหล่านั้นพุ่งตัวข้างๆร่างศพ นี่คือเทพหรือทำไมข้ารู้สึกว่าเขาเหมือนกับเราเป็นเซียนแค่แข็งแกร่งกว่าเราหลังจากนั้นสักพักเราเซียนนับพันก็ตื่นจากการตกใจ ข้าเอาร่างนี้ไปได้ไหม ชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าเต็มด้วยความเมตตาก้าวเท้าออกมาจากความว่างเปล่า ชายชราคนนี้เป็นขั้นวิญญาณแรกกำเนิดระดับปลายเกิดอาการตกใจ เจ้าวิญญาณเต๋ากระจายหากเจ้าต้องการข้าสามารถเป็นใครก็ได้ในโลก7 ล้านหากเจ้าต้องการข้าเป็นได้หมดชายหัวร้านยิ้ม และเมินพวกเขาสองฝ่ามือยื่นไปหาร่างศพเก็บร่างนั้นเดินเข้าไปในความว่างเปล่ามุ่งหน้าไปยังทิศที่หวังหลินจากไป เขาต่างจากคนที่เรียกตัวเองว่าทันสวรรค์บางทีเขาอาจจะไม่ใช่ทาสสายฟ้าชายคนนี้หายไปจากโลกเขามีระดับบ่มเพาะขั้นเหนือกว่าขั้นตัดวิญญาณเหนือกว่าขั้นเทวะเขาเป็นขั้นชำระสวรรค์สิ่งแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในโลก7 ล้านมันไม่ควรเกิดขึ้นหากเผ่าสายฟ้ากระจายรู้เรื่องนี้คงเกิดขึ้นท้าโถมใหญ่ในเผ่าสายฟ้าแม้กระทั่งบรรพชนคงออกจากการปิดด่านเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ขณะเดียวกันบนดาวเคราะห์ที่วังหลินอยู่ ชีรีกัวมีความสุขกับการรวบรวมทรัพยากรด้วยคนนับพัน บัลลังก์ของเขาตอนนี้กว้างเกือบหมื่นฟุตและเต็มไปด้วยสาวงามมากมายมีสตรีคนหนึ่งตกตะลึงนางนั่งเยื้องและมองชีรีกัว เจ้าแค่วิญญาณสมบัติยังกล้ามาจับข้าเจ้าได้ทำให้หายนะมาถึงตัวแล้วไม่เพียงแค่เจ้าเท่านั้นแม้แต่เจ้านายก็จะถูกสังหารไม่ว่าเจ้านายเจ้าจะเป็นใคร ไม่สำคัญว่าเจ้านายเจ้าจะเป็นใครในเผ่าเจ้าต้องตายทั้งคู่ที่นี่มีโรคอยู่7 ล้านใบทำให้ดูไร้ขอบเขต แต่คนในเผ่าสายฟ้ากระจายไม่จำเป็นต้องค้นหาสุ่มสี่สุ่มห้าเมื่อไรที่มีคนกำลังทะลวงผ่านทันสวรรค์ เครื่องรางที่สมาชิกเผ่าสายฟ้ากระจายถืออยู่จะตรวจจับได้จากนั้นเซียนที่อยู่ใกล้สุดจะเคลื่อนย้ายเข้ามาและเปลี่ยนกายเป็นสวรรค์ ขณะวังหลินเดินทางผ่านโลก7 ล้านและมองดูดาวเคราะห์ความรู้สึกซับซ้อนก็พุ่งขึ้นมาสีหน้าท่าทีมืดมนมองดูโลกงดงามตะการตาจากโลกจริง หลังจากผ่านไปสักพักจึงถอนหายใจพลิกมือขวาอักขระของเผ่าสายฟ้ากระจายมากกว่า10 ชิ้นก็ปรากฏขึ้น หลังจากบีบทั้งหมดให้แตก ของจำนวนมากที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนผลึกสายฟ้าก็ปะทุออกมา ตัวเขาเก็บทั้งหมดกลับไปและมองดูสายฟ้าที่เหลืออยู่จากอักขระ ทั้งหมดเป็นเศษจิตวิญญาณสายฟ้าที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งถูกซางจิงหยุนและพรรคพวกรวบรวมมาตลอดหลายปีจากการสังหารผู้มาใหม่ในโลก7 ล้านพวกมันมีเกือบพันสายเมื่อรวมกันได้แล้วจะกลายเป็นจิตวิญญาณสายฟ้าที่สมบูรณ์ วังหลินสะบัดมือจิตวิญญาณสายฟ้าเกือบพันเริ่มประสานกันท้ายสุดก็เหลือเพียง3 สาย มองไกลๆมันไม่ดูเหมือนสายฟ้าอีกแล้วแต่ดูเหมือนก้อนควันทรงกลม มีใบหน้ามากมายอยู่ข้างในและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถึงแม้มันจะดูไม่เหมือนว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับสายฟ้าแต่กลับมีพลังสายฟ้าอยู่ภายใน มันแตกต่างจากสายฟ้าที่หวังหลินบ่มเพาะอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อปรากฏขึ้นมาแล้วสายฟ้าในตาขวาหวังหลินก็กระพริบถี่ขึ้นก้อนควันสั่นเทาและพุ่งเข้าหาตาขวามันเข้าไปและตรงเข้าสู่วิญญาณดั้งเดิมประสานกับสายฟ้าที่อยู่ในวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินสายฟ้าสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่งในร่างหวังหลินเส้นผมพลิ้วไหวโดยไร้แรงลมร่างกายเปล่งประกายสายฟ้าไร้ขอบเขตส่องสว่างดุจดวงอาทิตย์แต่มีสายฟ้ากระจายไปทุกทิศทางวินาทีที่สองสายฟ้ารวมเข้าด้วยกันเสียงดังอยู่ในวิญญาณดั้งเดิม เศษเสี้ยวความทรงจำคล้ายจะผุดขึ้นมาจากยุคโบราณได้ระเบิดขึ้นจากสายฟ้าในวิญญาณดั้งเดิม ความทรงจำจำนวนมากนี้ราวกับพายุผ่านวิญญาณวังหลิน ทำให้ร่างกายเขาสั่นโลกเบื้องหน้าคล้ายจะแบ่งแยกด้วยสายฟ้า ภาพโลกอันชัดเจนปรากฏขึ้นมานี่ก็คือ การสืบทอดแก่นแท้สายฟ้านับตั้งแต่ถือกำเนิดสายฟ้าขึ้นมาความทรงจำที่บรรจุในแก่นสายฟ้านั้นจะเปิดขึ้นได้ยากยิ่งวันนี้เมื่อหวังหลินดูดซับจิตวิญญาณสายฟ้าที่สมบูรณ์เข้าไป ช่องว่างจึงเปิดออกมาและมีความทรงจำบางส่วนรั่วไหลออกมา ประกายสายฟ้าไร้ขอบเขตปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าในรูปภาพสายฟ้านี้มีกลิ่นอายของแก่นแท้อันทรงพลัง ล้อมรอบด้วยสายฟ้าต่างกัน9รูปแบบพร้อมกับก่อเกิดเป็นรูปทรงอันแปลกประหลาด แก่นแท้สายฟ้าตั้งอยู่ใจกลาง ส่วนสายฟ้าอีก9รูปแบบอยู่ข้างเคียง ยามพวกมันหมุนวนจึงคล้ายจะสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาและเปล่งสัมผัสอันสมบูรณ์นี่คือแก่นสายฟ้าของจริงน้ำเสียงเก่าแก่ทะลุกาลเวลาเข้ามากึกก้องในหูวังหลินน้ำเสียงนี้ให้ความรู้สึกเก่าแก่ราวกับเป็นเสียงของสวรรค์9สายฟ้าคือขีดจำกัดพวกมันถูกสร้างขึ้นโดยการถือกำเนิดของแก่นแท้สายฟ้า เหนือกว่า9ขึ้นไปคือ10และ10คือสมบูรณ์แก่นแท้สายฟ้าบรรลุความสมบูรณ์ วินาทีที่ได้ยินเสียงนี้วิญญาณดั้งเดิมของวังหลินเกิดเสียงดังจากนั้นทุกอย่างเบื้องหน้าพังทลาย และฟื้นคืนกลับมาเขายังอยู่ในโลก7 ล้านทุกอย่างยังคงมืดมนจากแสงระเบิดทว่าเขากลับเต็มไปด้วยเหงื่อดวงตาเต็มด้วยความตกตะลึงเดิมทีในตาขวามีเพียงแค่อักขระสายฟ้าเพียงอย่างเดียวแต่ตอนนี้มีร่องรอยของอันที่สองเพียงแต่มันเล็กกว่าสายฟ้าที่เล็กกว่าเส้นนั้นโคจรรอบๆสายฟ้าดั้งเดิมในตาขวาวังหลินทุกครั้งที่มันหมุนครบรอบจะทำให้สายฟ้าดั้งเดิมของวังหลินเติบโตขึ้นมา ความเข้าใจด้านสายฟ้าในความคิดวังหลินยิ่งลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านไปสักพักความตกตะลึงก็จางลงดวงตาส่องประกายทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนขึ้นเผ่าสายฟ้ากระจายบอกว่าสายฟ้าแบ่งเป็น6รูปแบบแม้กระนั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามัน ไม่ใช่6แต่เป็น9สายฟ้าทั้ง9รวมเข้ากับแก่นแท้สายฟ้า หนทางนั้นจะทำให้เกิดสายฟ้าสมบูรณ์ที่มีรูปแบบแตกต่างกัน10แบบสายฟ้าดั้งเดิมของข้าปรากฏขึ้นมาแล้วและจะมีระดับเดียวกับสายฟ้านิรันดร์ในเผ่าสายฟ้ากระจาย มันยังเป็นแก่นแท้สายฟ้าด้วยข้าสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของแก่นแท้สายฟ้าของข้าได้ด้วยการดูดซับหากข้าสามารถหาสายฟ้าอื่นๆได้สายฟ้าดั้งเดิมของข้าก็จะสมบูรณ์ข้าสามารถทะลวงผ่านขั้นที่2ได้และกลายเป็นขั้นที่3ได้แก่นแท้สายฟ้าตอนนี้ข้าได้ดูดซับจิตวิญญาณสายฟ้าไปแล้วเหลืออีก9วังหลินไม่เคยเห็นอนาคตการบ่มเพาะชัดเจนมาก่อนเท่านี้ เศษเสี้ยวความทรงจำจากแก่นแท้สายฟ้าได้เปิดประตูให้กับเขากล่าวด้วยว่าหากไม่ใช่เพราะเผ่าสายฟ้ากระจายเขาคงไม่ได้มายังโลก7 ล้าน และคงไม่ค้นพบความจริงเกี่ยวกับสายฟ้า เผ่าสายฟ้ากระจายให้โชคลาภอันยิ่งใหญ่แก่วังหลินทางอ้อม สายฟ้าในตาวังหลินกระพริบเพียงแค่คิดสายฟ้าในตาขวาก็ลอยออกมาแก่นแท้สายฟ้าเต็มไปด้วยพลังชีวิต มีสายฟ้าที่เล็กกว่าอยู่ล้อมรอบนี่ช่างเหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นต่างเพียงอย่างเดียวคือมันขาดสายฟ้าอีก8รูปแบบ น่าเสียดายที่สายฟ้ารูปแบบเดียวนั้นอ่อนแอเกินไปถึงแม้จะมีแต่ก็เพียงแค่เสี้ยวเดียว ดวงตาก็เริ่มกระพริบแก่นแท้สายฟ้าที่ไม่สมบูรณ์ก็กลับเข้าสู่ตาขวา ข้าไม่เต็มใจสังหารผู้คนที่กำลังทำหน้าที่ทันสวรรค์แต่ข้าสามารถฆ่าคนในเผ่าสายฟ้ากระจายและเอามันมาได้วังหลินก็ยิ้มและหายตัวไปส่งสัมผัสวิญญาณกระจายออกไปเป็นคลื่นเริ่มฝันร้ายในโลกเจ็ดสีมีคนในเผ่าสายฟ้ากระจายกำลังเดินผ่านอวกาศคนที่มีระดับต่ำสุดคือขั้นเทวะ ส่วนที่มีระดับสูงสุดคือขั้นรูปธรรมอย่างพวกเขากำลังให้ความสนใจป้ายสิทธิ์ของตัวเอง มุ่งหน้าเข้าหาราวกับตัวจับอะไรบางอย่างได้จิตวิญญาณสายฟ้านี้เก็บรวบรวมได้ยากยิ่งเราฆ่าเซียนชั้นต่ำไป4คนแล้วแต่ไม่มีใครให้กำเนิดจิตวิญญาณสายฟ้าได้เลย ไม่ต้องรีบ หากไม่ปรากฏจิตวิญญาณสายฟ้า เราก็แค่ขโมยจากคนอื่น เซียนขั้นรูปธรรมอย่างพูดขึ้น เซียนรอบๆด้านก็เริ่มประจบเขา ขณะนั้นเองเซียนขั้นเทวะคนหนึ่งเกิดอาการงุนงง ทุกคนดูนี่สิ ข้าไม่เคยเห็นมันในโลก7 ล้านมาก่อน ก่อนที่เขาจะได้กล่าวจบ เสียงดังสนั่นกึกก้องออกมาจากจุดที่เขาชี้ มันเข้ามาใกล้ขึ้นและจับความสนใจทุกคน ดวงตาของเซียนขั้นรูปธรรมอย่างเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พายุสายฟ้ากว้างมากกว่าแสนฟุตกำลังโหมกระหน่ำก่อนที่มันจะได้เข้าใกล้ พวกเขาเห็นประกายสายฟ้าราวกับอสรพิษสีเงินกำลังเคลื่อนที่ นี่มันอะไรกัน หนี เหล่าเซียนหน้าซีดรู้สึกศีรษะด้านชา คนฉลาดกำลังเคลื่อนที่พริบตาจากไป เซียนขั้นรูปธรรมอย่างเป็นหนึ่งในนั้น ทว่าพวกเขาช้าไปแล้วพริบตาเดียวพายุสายฟ้าก็เพิ่มความเร็วขึ้น ล้อมรอบพวกเขา แม้กระทั่งเซียนขั้นรูปธรรมอย่างยังถูกผลักออกจากการเคลื่อนที่พริบตา และโดนดูดเข้าไป เสียงกรีดร้องพวกเขาเล็กน้อยเกินเมื่อเทียบกับสายฟ้า พายุกวาดไปทั่วดวงดาว ใบหน้าใหญ่ยักษ์เผยใบหน้าตัวเองอย่างเรือนรางภาพในพายุมันคือวังหลิน ขณะมันกวาดผ่านไป ใบหน้าเขาถูกซ่อนอยู่ในพายุ ไม่มีเซียนคนใดของเผ่าสายฟ้ากระจายจะหนีพ้นความตายได้ เซียนชราขั้นสองสวรรค์คนหนึ่งแห่งเผ่าสายฟ้ากระจายกำลังเดินทางในอวกาศทว่าในเสี้ยววินาที ร่างกายก็สั่นและหันกลับ ม่านตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ก่อนที่เขาจะหนีได้ทัน พายุสายฟ้าก็กวาดเข้ามากลืนกินเขา ขณะวังหลินเริ่มการล่าสังหาร ไม่ว่าจะเป็นเซียนขั้นยินหยาง หรือขั้นสองสวรรค์ต่างไม่สามารถต้านทานพายุสายฟ้าลูกนี้ได้ และตายกันทั้งหมด ในเวลาเพียงไม่กี่วันเซียนเกือบพันคนถูกวังหลินสังหาร ทุกอย่างภายในอักขระของตนกลายเป็นของวังหลิน เขายังได้รับจิตวิญญาณสายฟ้าที่สมบูรณ์มา4 สาย จากการฆ่าคนพวกนั้น จิตวิญญาณสายฟ้าทั้งหมดถูกดวงตาวังหลินดูดซับและเติบโตต่อไป ในวันที่4หลังจากพายุสายฟ้าวังหลินกลืนกินเซียนขั้นสองสวรรค์ไป3 คน ป้ายสิทธิ์เขาบ่งบอกว่ามีคนกำลังจะกลายเป็นทันสวรรค์ ป้ายสิทธิ์เกิดจากการสั่นเทา เขากำลังเคลื่อนล่าง อย่างไรก็ตาม การสั่นสะเทือนหยุดลง พร้อมกับใครสักคนหายตัวไป เบื้องหน้าวังหลินแล้ว พายุสายฟ้าขดลงอย่างบ้าคลั่งก่อตัวเป็นวังวน วังหลินเดินออกมาจากวังวน ดวงตาส่องสว่างเดินไปข้างหน้าด้วยป้ายสิทธิ์ในมือ และหายตัวไป โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ